พรฟ้าใหม่ครับผม
ครับวันนี้ก็ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับผมขอกราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านนพพรอุสิตนะครับ ได้ ขึ้นมา ได้มายืนหน้า โปสเตอร์นะครับ แล้วก็โอกาสนี้ก็ รายงานวัตถุประสงค์กับท่านประธานในพิธีในการจัดการแข่งขันขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับกราบเรียนท่านนายกอบจ ท่านนพพรอุสิทธิ์นะครับ ท่านสสสังแซ่ตั้งนะครับ ท่านกำนันทรงพจน์กิจเจริญนะครับ ท่านนิยมสังเอียดนะครับ ท่านปราโมทนะครับท่านสจ แล้วก็ ท่านผู้นำท้องที่นะครับผู้ใหญ่บ้านหลายหลายท่านนะครับทุกทุกท่านต้องขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ สำหรับการจัดงานกิจกรรมบางกลอยเอนดูโร่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับซึ่งเราได้ รับการสนับสนุนจากผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านนายกโต้งนะครับท่านสสสันได้ให้การสนับสนุนมาต่อเนื่องตลอดห้าปีทั้งที่เราจัดมานะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานก็คืออันดับแรกก็คือพัฒนานะครับเพิ่มขีดความสามารถให้สังคมนักแข่งวิบากเอนดูโร่นะครับอันที่สองเพื่อส่งเสริมการต่อต้านยาเสพติดเพื่อเป็นแรงจูงใจ ให้กับเยาวชนได้เห็นถึงพละกำลังที่เราต้องมีการแข่งขันนะครับอันที่สามส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนในท้องที่ในท้องถิ่นนะครับและการสุดท้ายเป็นการแสดง สินค้าทางการเกษตรผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนใน ชุมชนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบท่านนายกได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดงานเชิญครับ
ท่าน ผู้ใหญ่สุรพจน์สุพรรณรักษานะครับหรือว่าผู้ใหญ่อู๊ดประธานจัดการแข่งขัน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพรเขตสองท่านสันแซ่ตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับท่านเพื่อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน จังหวัดชุมพร ท่านปราโมทดาวเรือง ท่านกำนันเอ ท่านอดีตนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับท่านนิยมสังเอียดนะครับวันนี้มาหมดท่านผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับในส่วนสภา นะครับท่านประธาน สภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร นะครับท่านผู้ใหญ่เถิงมาจากตำบลท่าข้าม และวันนี้นะครับก็ถือว่าเราได้ จัดงานแล้วก็จะมีในส่วนของท่องเที่ยวไม่ว่าพี่อนันต์นะครับในฐานะนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร ท่านสุรินทร์ในฐานะที่ประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ รวมไปถึงน้องๆนักแข่งขันเอนดูโร่ทุกท่านและบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ ก็ถือว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันเอนดูโร่ที่บ้านบางกลอย ในในปีนี้ ซึ่งทุกปีครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม แล้วก็เห็นด้วยความตั้งใจของท่านผู้ใหญ่อู๊ดที่มีความตั้งใจตั้งแต่เรามีจัดปีแรกๆมีนักแข่งไม่กี่คนนะครับแต่วันนี้เชื่อมั่นว่าพวกเราในฐานะนักแข่งเอนดูโรก็มีความประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นะครับก็เลยเป็นเหตุให้พวกเราได้เดินทางมาแข่งขัน ในสนามนี้มากมายหลายที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชุมพรหรือต่างจังหวัด นะครับและก็โดยเฉพาะวันนี้ต้องขอบคุณในทีมงานของ คุณสุรินทร์ก็ดีคุณอนันต์ก็ดีนะครับที่เราจะมาถ่ายทำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรโดยเฉพาะใช้โดรนบินเพื่อที่จะให้เห็นทักษะเห็นในเรื่องของภูมิประเทศคนบ้านเรานะครับก็เมื่อสักครู่ก็พอจะมีข้อมูลว่าการแข่งขันเอนดูโรเนี่ย กับการแข่งขันมอเตอร์ครอสเนี่ยอะไรอันตรายมากกว่ากัน นะครับเมื่อสักครู่พี่จิ๋วในฐานะที่ประธานชมรมมอเตอร์ครอสจังหวัดชุมพรก็บอกเอนดูโรอันตรายมากกว่ากันแล้วถามว่าไม่ได้เดินโนนเอ้ยไม่ได้เดินไม่ได้โดดเนินแล้วก็มันแรงแล้วทำไมถึงอันตรายเขาบอกว่าเราไปข้างหน้าก็เหมือนคนตาบอดเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจัดงานที่บางกลอยทุกปี เทวดาประทานพรให้พวกเราก็คือมีฝนลงมาทุกปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีฝน มาเกี่ยวข้องในการแข่งขันก็อาจจะเป็นเหตุให้พวกเรา เเดินเส้นทางใช้เส้นทางอาจจะลำบากสักนิดนึงอาจจะลื่นนะครับก็ขอฝากพวกเราทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันว่าการแข่งขันแพ้ชนะก็คือเกมแต่สิ่งสำคัญมากสุดก็คือความปลอดภัยนะครับก็ขอให้พวกเราช่วยดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยพอแข่งขันกันแล้วเนี่ยลืมเป็นไปเรื่องของกติกาความปลอดภัยเหมือนที่น้องต้นจัดที่สองพี่น้องตอนนี้ยังคาราคาซังกันนะครับคือการจัดงานเนี่ยเราไม่ได้เก็บตรงเก็บตังอะไรเขาเพียงแต่ว่าเราจัดเพื่อความบันเทิงแต่ผู้ชมบางครั้งบางคราวนะครับมันเกินเข้าไปถึงชิดสนามจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุพอเกิดอุบัติเหตุแล้วก็พอ มีความเสียหายเกิดขึ้นบางครั้งบางคราวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราอยู่ในชมรมมอเตอร์ครอสก็ดีหรือชมรมมอไซค์ก็ดีนะครับเราเป็นพี่เป็นน้องเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับผมเองในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับได้เห็นถึงความตั้งใจของท่านผู้ใหญ่โอ๊ตและก็ทีมงานในการจัดการแข่งขันวันนี้ นะครับผมพาผอ.กองการ กองท่องเที่ยวและกีฬาท่านผอ.นุ้ยแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรมาดู นะครับว่ากิจกรรมการแข่งขันมอเตอร์ครอสนี่เขาทำอย่างไร ซึ่งแต่ละปีผู้ใหญ่อู๊ดก็ใช้งบประมาณส่วนตัวได้ใช้งบประมาณของทีมงานที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้การแข่งขันครั้งนี้มันสำเร็จทุกปีที่ผ่านมาก็จะจัดกันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีงบประมาณหน้าผมก็คุยใหญ่อู๊ดว่าปีหน้าเนี่ยนายกอบจจะดูแลงบประมาณร่วมกับทางท่านสจพื้นที่แล้วก็ทางสสนะครับจะดูงบมาให้สักสองสามแสนเพื่อที่จะให้พวกเราได้จัดการแข่งขันให้มันมีความสมบูรณ์นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยจังหวัดชุมพรเนี่ยผมเองในฐานะที่เห็นจังหวัดชุมพรและโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดเล็ก พอเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับ คนหลายๆจังหวัดที่รวมกลุ่มกันไม่ว่าในกรุงเทพมหานครหรือว่าที่ไหนสุดแล้วแต่พอเขาถามว่าจะมาจากไหนก็บอกมาจากจังหวัดชุมพรเขาบอกว่าอ๋อจังหวัดชุมพรเหรอเคยผ่าน แต่เขาไม่ได้รู้เลยว่าจังหวัดชุมพรเรามีทรัพยากรมีความสมบูรณ์ในหลายๆเรื่องนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดชุมพรเป็นทางผ่านเพราะนั้นเนี่ยเราในฐานะคนชุมพรก็อยากให้ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะ สร้างแรงจูงใจให้คนที่ไหนก็สุดแล้วแต่ที่มาจังหวัดชุมพรได้มาพักได้มากินได้มาทำกิจกรรมที่จังหวัดชุมพรเพราะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวในการแข่งขันจัดมอเตอร์ครอสครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเพราะนั้นผมเองตอนนี้ก็จับมือในส่วนของท่องเที่ยวแล้วก็โดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของนายกสมาคมอุตสาหการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรหลายๆส่วนเราจะช่วยกันนะครับเราต้องจับมือไปด้วยกันเพราะอย่างน้อยเราเป็นคนชุมพร เราจะต้องให้คนทั้งประเทศไทยคนทั่วโลกรู้ว่าคนจังหวัดชุมพรมีดีอะไรนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้ไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมด้วยช่วยกันให้การจัดการแข่งขันมอเตอร์ครอสในครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรกับผมขอเปิดการแข่งขันมอเตอร์ครอสครั้งที่ ครั้งที่ห้าจัดที่โรงเรียนบางกลอยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกนพพรอุสิตนะครับก็ขอบคุณในการมี ส่วนขับเคลื่อนและก็ช่วยเหลือและปีต่อๆไปครั้งต่อๆไปท่านนายกก็ได้บอกกับเราแล้วว่าท่านจะสนับสนุนงบประมาณเพราะฉะนั้นเราต้องเจอกับความมันขึ้นแน่นอนนะครับและโดยเฉพาะวันนี้ขอยินดีต้อนรับนักแข่งที่เดินทางมาทั่วทุกภูมิภาคนะครับและก็ทีมงานพี่น้องชาวบ้านบางกลอยที่ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วนนะครับทั้งสตาฟก็ดีทั้งชาวบ้านก็ดีทั้งน้ำใจในการบริจาคทุเรียนบุฟเฟ่ก็ดีต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนขอให้ทุกคน ประสบการแข่งขันประสบกับความสำเร็จทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่ได้เอาเรียนมาเอาตามมาแล้วกันนะ